ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและซับซ้อนบนโลกใบนี้ ภาวะโลกร้อน ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ความขัดแย้งทางการเมือง หรือแม้แต่โรคระบาดที่ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมาก เราจะเรียนรู้และก้าวต่อไปอย่างไร ที่นี่ คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เราเตรียมนักศึกษาและผู้เรียนรู้ให้มีความเข้าใจการเปลี่ยนแปลง และพร้อมที่จะรับมือกับทุกปัญหา ด้วยองค์ความรู้ที่สั่งสมและพัฒนามาตลอดกว่า ห้าสิบ ปี เป็นสถาบันการศึกษาด้านสังคมศาสตร์ชั้นนำของประเทศและในภูมิภาคอาเซียน เรามีหลักสูตรที่ครบครันร่วมสมัยและน่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่พร้อมเรียนรู้ทำความเข้าใจต่อความท้าทายทางสังคม ภายใต้การดูแลของอาจารย์ผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญในหลากหลายสาขาวิชา ทั้งอาจารย์ระดับอาวุโสที่ได้รับการยอมรับในเวทีวิชาการระดับนานาชาติ และอาจารย์รุ่นใหม่ที่จะมาหนุนเสริมการศึกษาค้นคว้าประเด็นทางสังคมใหม่ๆ ที่สำคัญของโลก พร้อมก้าวสู่ความเป็น Digital Faculty สนับสนุนการเรียนรู้อย่างไร้ข้อจำกัดให้กับนักศึกษา การเรียนรู้กับชุมชนและความเป็นนานาชาติ เป็นคุณค่าที่เราให้ความสำคัญ คณะสังคมศาสตร์ออกแบบหลักสูตรที่สนับสนุนการศึกษา เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงในพื้นที่ และส่งเสริมโอกาสในการไปแลกเปลี่ยนในต่างประเทศ นั่นหมายถึงการศึกษาที่มากกว่าภายในห้องเรียน นักศึกษาจะมีความพร้อมเตรียมก้าวสู่การเป็นพลเมืองโลก เรามุ่งมองไปยังอนาคตที่ท้าทาย และหวังว่าทุกๆคนจากทุกเพศสภาพ ทุกสถานะ และทุกจุดมุ่งหมาย จะรู้สึกเติมเต็มด้วยประสบการณ์ที่ได้รับจากที่แห่งนี้ และมาร่วมแบ่งปันความมุ่งมั่นในการทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น